ทุกคนมาดูน้ำยาขนมจีนใน น้ำยาป่านะคะ ใส่ตีนไก่ใส่เลือด แต่เลือดนี่เป็นเลือดหมูนะ ไม่ใช่เลือดไก่นะ <laughs> อาจจะกินใส่ชามเลยวันนี้ สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีจ้ะ ไอไปเปลี่ยนภาชนะมานะคะ เพราะว่าตะกี้ชามอ่ะมันใหญ่ไปแล้วทีนี้มันก็ ตั้งกล้องมันก็ไม่เห็นอาหาร เดี๋ยวไอจะมาลองกินพริกทอดด้วยนะคะ อันนี้เป็นรสลาบ ส่วนตัวนี้ เป็น รส original เราจะชิมทั้งสองรสเลยค่ะ บรรจุภัณฑ์ดีนะคะ คือมันจะเป็นถุงซิปล็อกค่ะ การเก็บรักษานะคะ ของทอดเนี่ย ถ้าสมมติเราเปิดแล้วนะคะ เราเอาใส่ตู้เย็นนะคะทุกคน มันจะรักษาความกรอบไว้ได้นะคะ ไอเอารส ไอชิมเอารสรส original ก่อน ทุกคน เห็นไหมคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อ๋อ ไอ้น้ำลายไอไหล แค่ตักขึ้นมาทุกคน เนี่ยค่ะ รส original หอมงาค่ะ มีความเผ็ดนิดๆ อืม เค็มพอประมาณค่ะ อืม เดี๋ยวมาชิมรสเนี้ย คำที่สองเริ่มมันจะเริ่มเผ็ด เผ็ดขึ้นอีกนิดนึง อันนี้รสลาบนะทุกคนนะ รสลาบค่ะ อ๋อ เผ็ดมากขึ้นตอนกลืนลงไป <laughs> มันจะมันจะเผ็ดแบบว่ามันจะ มันจะค่อยๆนะทุกคนนะ มันจะแบบว่าไม่เผ็ด เดี๋ยวสิเบายอ มันสิบ่เผ็ดจวดจ้าดในคำแรกเนี่ยทุกคน แต่พอเรากลืนลงไปอ่ะ ความเผ็ดมันจะค่อยๆค่อยขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะ อ่า ส่วนรสลาบเนี่ยรู้สึกว่ามัน ความความอวบของ ชิ้นของพริกนะคะ ของเม็ดพริกจะมีมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะเครื่องของมันไปเคลือบอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ รสลาบจะมีความ อืม รสลาบก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้น มีความ มีความกลิ่นลาบอะทุกคน แต่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ว่ากลิ่นลาบแรงๆนะ ไม่ได้มีกลิ่นของข้าวคั่วแรงมากเกินไป อืม รสลาบก็อร่อยทุกคน อร่อยนะ อุ้ยแต่เผ็ดนะ รสลาบเนี่ย จะมีความเผ็ดกว่ารส original อืม คำนี้จะได้รสชาติของความเป็นลาบมากขึ้น <coughs> ทุกคน <laughs> ไอ้ว่าพี่ขุนกินไม่ได้แน่ๆ <laughs> Vill du smaka chili?
Nej, det vågar jag inte.
<laughs> อืมทุกคน รสลาบ <coughs> เผ็ด เผ็ดมากกว่ารส original แต่รสชาติไอ้ว่ารสลาบอร่อยอ่ะ มีความแบบ มีความเข้มข้นมากกว่า ขอไปเอานมสดแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ โอ้ยไม่ไหวนะ นมกล่องนี้หมดพอดี ได้อยู่ เราก็อยากกินเยอะ ว่าแม่นอย่างดอก กินกินหลายมันสิเมิดไว้ <laughs> กินแค่เป็นเป็นแบบว่า ได้รสชาติ เป็นแกล้มแกล้ม มาจากทุกคน แต่ว่า น้ำปลาแดกของพิมรี่พายไอยังไม่ได้ลองเลยจ้ะ ตัวนี้ไอใส่ ไอใส่ไอต้ม ปลาแดกดิบอะค่ะ ต้มลงไปตอนต้มเครื่อง อืม น้ำข้าวปุ้นกระนัวจ้ะ สุคน ฟ้าวกินฟ้าวไปจ้ะ <laughs> ว่าจะเอาไว้มัดผมลืม เดี๋ยวเราซิมาซีมันเลือดหมูจ้ะ เลือดหมูที่ซื้อมา จากร้านตลาดไทย ใช้ได้อยู่จ้ะ แต่รู้สึกว่าเลือดหมูของของของบีทาโกจะอร่อยกว่า ซีซัดเลยมันเนี่ยจ้ะ ช่วงนี้เบิ่งข่าวมีแต่เมียหลวงเมียน้อยจ้ะ ข่าวเมียหลวงเมียน้อยดัง ให้กำลังใจเมียหลวงทุกคนด้วยจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจให้เมียหลวงทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ยิงที่เป็นผู้ถูกกระทำได้จ้ะเด้อ บางกรณีเนี่ย กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนี่ยผู้หญิงเนี่ย ไอ้ขุนน่ะอิ่มแล้วจ้ะ ไอ้นั้นค่าแต่ต้ม แอนเฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแบบว่าอยากให้ตีนไก่มันเปื่อยๆ น้ำมูกมาแล้วทุกคน ผักติดฟันต้องขออภัย <laughs> เว้ย ยิ่งกินยิ่งมัน แต่ว่า รส original เนี่ยไอชอบที่ว่า เวลาเคี้ยวลงไปอ่ะมันเจองาแล้วมันอร่อย มันจะหอมหอมมันมัน ร้อนท้อง โอ้ เอาไปกินกับยำน่าจะอร่อยนะพริกทอดเนี่ย เดี๋ยว ไอ้แค่ตีนไก่นี่อาจจะไปแล้ว อืม นุ่มพอดี
แซ่บทุกคน อ่ะอยากกิน ขนมจีน น้ำยาป่า ตีนไก่นะอยากกินมาหลายวันละ หลายอาทิตย์แล้ว ได้เลิกทำสักที อืม วันนี้อาจจะไม่แอบกินตอนปิดกล้องนะ ไออิ่มจริงๆจ้ะเพราะว่า ไอเพิ่งจะ ดื่มกาแฟตอนห้าโมงเย็นแล้วก็ไอทำขนมด้วยนะทุกคนเออทำขนมมาบราวนี่แต่ไม่ใช่เป็นบราวนี่แบบที่เป็นแบบ เป็น fudge บราวนี่นะคะเป็นบราวนี่แบบคล้ายๆเค้กบราวนี่นะคะทำใส่ถาดนะ นั่นแหละค่ะก็เพิ่งจะกินตอนประมาณห้าโมงนิดๆห้าโมงเย็นนะคะ
วันนี้ไอทำบราวนี่เป็นบราวนี่แบบที่เป็นคล้ายๆเค้กบราวนี่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เลยไม่ค่อยหิวนี่ขนาดไม่ค่อยหิวนะหมดไปชามหนึ่งแล้ว
fudge บราวนี่นะคะ ใส่อัลมอนด์ด้วยค่ะตรงกลาง
เดี๋ยวยังไง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไอต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ
ใช่ ไอไอบดอัลมอนด์
ตีนไก่เหลือนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวไอจะแทะให้หมดเนาะโอเคค่ะทุกคนค่ะ ก็สรุปนะคะ
มันไม่ค่อยหวาน
ไอกินแกล้มกับขนมจีนก็อร่อยมากเลยนะคะคือตัดใจไม่ถูกถ้าจะให้ไอเลือกว่า
ไอว่านะ
ชอบตัวไหนมากที่สุดคือมันมีความอร่อย ที่แตกต่างกันนะคะแต่มันก็อร่อยทั้งคู่นะคะก็เพื่อนๆที่อยู่โซนยุโรปก็ลองไปมองหาดูนะคะตอนนี้ก็ที่ฟินแลนด์รู้สึกว่าน้องหมิวจะขายใช่ไหมคะแล้วก็ ของนี่เข้าเรือเข้าเรือขนส่งเข้าที่ฮอลแลนด์เพราะฉะนั้นไอคิดว่าฮอลแลนด์มีนะคะถ้าฮอลแลนด์มีเยอรมันก็ต้องมีนะคะทุกคนอือฮึส่วนในสวีเดนก็ ปากมอมส่วนในสวีเดนก็คือของเข้ามาแล้วนะคะ อาทิตย์นี้นะคะแต่ว่าไอไม่รู้ว่าทางภาคอื่นๆของสวีเดนเนี่ยคือเขาได้มีไปขายหรือยังนะคะ โอเคทุกคนไปแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมสวัสดีจ้ะ
Don't you think I lick my wounds?
โซยต่อเลยรออะไร